สวัสดีจ้า วันนี้มานำเสนอแกงอีรอกกับซุปเห็ดนะจ๊ะป้าเตอะใจดีเอามาฝากอีกแล้วจ้า สวัสดีจ้า เมนูข้าวตอนค่ำจ้ะ วันนี้ก็มาถ่ายเห็นความน่ารักของป้าเตอนะจ๊ะ เราเอาแกแกงแกงแกงมาฝากจ้ะ มีแกงอันนี้เขาเรียกว่าแกงอีรอกนะจ๊ะที่เนี่ย แกงอีรอกใส่เห็ด เห็ดคอกไข่นะจ๊ะ กับเห็ดฟาง แล้วก็มีซุปเห็ดจ้ะ ซุปเห็ด แล้วก็อันนี้ทำเองไข่ไข่ทอดไข่คนนะจ๊ะ ใส่น้ำมันหน่อยนึง มันติดกระทะเราก็เลยต้องคนนะจ๊ะ ที่นี่แกแกงร้อนๆมาให้เลยจ้ะ แกอยากให้ได้กิน พอดีว่าวันนี้ลุงเข้าป่าไปไปหาเห็ดนะจ๊ะ แต่ว่าไม่ได้เห็ด ลุงได้อีรอกมาแทนนะจ๊ะ แกก็เลยแกงมาให้กินนะจ๊ะ นี่คือความมีน้ำใจของเพื่อนบ้านนะจ๊ะ ก็เลยมาถ่ายให้กับทุกท่านได้ชมจ้า นี่กินข้าวกันจ้ะ มุมกินข้าวกัน กินข้าวกันเด้อขอบคุณป้าเตอร์นะจ๊ะป้าเตอร์ทำมาให้ร้อนๆเลยจ้าเอาไส้กรอกไปฝากแกถุงนึง น้ำ น้ำกระสู้สองขวด แล้วก็ขนมถุงใหญ่ แล้วตอนเมื่อเย็นนี่ให้ป้าแกขับรถมาก็เลยให้เป๊ปซี่ไปขวดใหญ่นึงก็น้ำแข็ง เผื่อเผื่อลุงแกเหนื่อยมาก็ได้กินไง แกก็อุตส่าห์มาให้เองแกบอกหายังหายังไม่ต้องให้หรอก กินข้าวแซ่บๆบ่ได้กินดอกรู้ว่าเนี่ย แมงเม่ามากวนจ้าอย่างหลายเลยทั้งข้างหน้าทั้งหลัง อย่างหลาย ไฟโซล่าฝั่งนู้นก็หลายโอ้ยเฮียงมากเลยจ้ะ จะได้กินเด้อพี่น้องดูเด้อ แมงเม่ามาเป็นอุปสรรค ปานนั่นปิดไฟมาก็ยังพยายามหมุนมาเนี่ย ปิดไฟมาก็ยัง พยายามหมุนมา ผลงานวันนี้จ้าเกลี้ยงคอนลอนเลย ขอบคุณป้าเตอมากๆมากๆนะจ๊ะ เพื่อนบ้านพี่น้องเพื่อนบ้านที่มีน้ำใจนะจ๊ะ แล้วก็ทำอาหารมาให้แบบอิ่มอร่อยเลยจ้ะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะจ๊ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะจ๊ะ ขอบคุณมากๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้า มาแล้วก็มาถอดปีกเนี่ย แล้วก็ต่อกันเป็นทางรถไฟตะดึดตะดึดตะดึด นะต่อกันเป็นทางรถไฟ ทำไมต้องต่อกัน เป็นทางรถไฟตะดึดตะดึดตะดึดแบบเนี้ย เยอะมาก